นี่ป๋าพลคนจนผู้ยิ่งใหญ่อืม
ครับผม
เดี๋ยวนี้
สายสี่ครับสายสี่
สายสี่
เออ
ป๋าชอบสี่ลูกเดียว
สี่ลูกเดียว
อืมสี่ลูกเดียว สาวสาวขาวขาวขาวมาหาป๋า
อืม
อ่าเอ้ากูแก่เสียกูจิ
ใส่ใส่เขาว่ามีของดีดีอีหง่างใส่ว่าอีหง่าง
ของดีเปิดก่อนเด้อ
อีหง่าง
อีงางเนี่ย
ตาเดียวว่าอีหง่าง
บ่แดง บ่มีหัวก็ตามมัน
ใส่ใส่ใส่อีหง่างเป็นแบบไหนอีหง่าง
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นะถอดเสื้อ
บักตามังต้มมาคุ้มกูหลายแช่แล้วกูบ่ฮู้เลย
อืมจะไปอยู่นั่นไผของเฮียตั้มหำตรง
เนี่ยตำหำตรงเนี่ยเบิ่งเบิ่งไอ้งางไทย
ใส่ใส่คือว่าอีหง่าง
เออ เอาไทย
บู อีหง่าง
อีงาง
เขาให้เจ้าบาทแล้วดิ
เขาให้ห้าสิบล้านแม่ยิ่งยางขวมมาเต้นทั้งหีมับ
ฮะ เออ เต้นตั้งหิมับ
เออทั้งหีมับเล่ากึกกึกมึงหูบ่
เดาคือคือ
เล่าเงือกเงือก
เออ
เล่ามึง เออเล่ากึกกึกเลยอีงางกูนี่
ของแท้
อีงางข้อขาดเอาตั้มตะปูตะพูน้ำพอน้ำแม่มาพุ่น
อืม
อีงางข้อขาด
อีหง่างข้อขาด
เออ
ข้อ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 ไปใส่ข้อนี่
ข้อมันขาด ตอนน้ำพอน้ำแม่มาแต่ว่า ให้ไม่ยิ่งยางความ ลูกหนึ่งลูกสามลูกสองก็ต่ำ
ของผู้สาวสมัยเนี่ยผู้สาวสมัยเนี่ย
สาวซ้ำน้อยขกขายใช้จันพานี่เห็นตานี่เต้นลงทั้งหีมับ งุบลงเดากึก กึก
เออ
มึงลองมึง กับป่านั่นมึงคิดว่าต่ำโอ้นี่หมู
ครับผม
มันไปยังสั่นเอาคนน้องมันแบบว่า เมื่อสั่นเลยบักเจียมนี่ที่ไปอยู่ที่ป่าที่ไปอยู่ที่
ไปใส่ไปใส่
มันสิว่าป่าไปน้ำบักต่ำ
ไปน้ำมอสรุปสิไปน้ำมอ
มันบ่อยากให้ป่าไป ไป
เขาใหายมาหับได้นี่
มาเมื่อไหร่แต่ว่า
มื้อนี้แล้ว
ไว้มื้อนี้จะพาไป อืม
ไปบ่ได้กลับบ้านได้บ่ได้เขาพาไปแต่ว่า
ไปใช้ได้ก็บักต่ำหำตรงเป็นตะรวยอยู่
ไปร้อยสี่บ่ร้อยสี่
อ่า
แกงแกงยังแกงยัง
แจ้งหยัง
แกงร้อยสี่เนาะ
แจ้งร้อยสี่
อืม
ป้ามักสี่คน
มาสี่คน
สี่คักคักสี่คนคักคักบ่ได้สี่พยักเลยไปสี่หน้าดูนพยักเห็นหีตูนให้ไปดูเด้อครับเอาดู เอามึงเรามึงเอาไปตำมึง
เออ
บักตำมาบนปลาไหลเสียแล้วตำหำตรงนี่
สิไปอยู่บ่น้ำจานอด
จานวัด อืมจานวัดนี่มันเว้าจักบ่ทันได้เว้าแต่ก็บักตำนี่กูเว้าดู
ค่อยเกียงบ่จานอดค่อยตายไว้
ขันค่อยกูตายมาเอาหีมากูดื่มมึง หนังทองมึงแข็งอึ่งตึง
เออ
อึ่งตึงเวลามึงคิดเอา ว่า เออ
น้ำไหลออกทำยังก่อน
ว้ายปานน้ำทะเลจืดว้ายว้ายบักนุ่มมาลูกไส้มันบ่มักแล้วนี่
ไฟกูหายไปเลย
อืม ให้มึงคิดเอาเราหลาน
เอายาเย็นมาสูบนะ
ไปเลย
คนเฮ็ดได้ดี
ป๋าสิไปอยู่ อีลีหมูป๋าบอก ก็ไม่ได้ตำนี่
เอามันคือบ่ไปหาเอาสั่นอุ้ย
ดารามันก็นี่มาแล้วล่ะ กูอยากเห็นของดาราล่ะกูหูอยู่ ให้คิดเอา
อยากเห็นของดารา
ของดาราล่ะคนงามๆสวยๆนี่
ที่ให้ไผพาไปเบิ่งแต่ไผพาไปเบิ่งของดารา
แม่นอยู่หรอกแต่กูบ่เถียงมึง อันนี้หลานคิด ให้บักตั้มหำตรงมานี่ให้มีสาวๆแม่มากอดมาเอาบำมาคุยมาจากันครอบ
เฮ็ดเขาได้บ่
ได้บ่ได้ก็ตามมันขอได้จับได้บายแม่ลูก
คือว่าบ่แข็งจริงดี
ไม่กว่ามันเทียนเล่ม ทอใจอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยหลานเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ
เอ้ยมึงเจ็ด
อ่า
มึงเจ้าไม่ให้กูไปมาหากูสามเที่ยเนาะ กูเลยออกไอ้บักตำหำตรงมือหมอลำนั่นไปเบิ่งแล้ว
อืม
สิไปอยู่ที่ป่าสิไปอยู่ที่ป่า ไป มันมีบ่มีก็ตามแนวอยู่ในกินบ่บ่อยากดอกว่าซั่น ว่าถ้าทงกรถกูมาฮอดบ้านบ่ได้จักบาทกูก็เอา กูบอก ให้มึงคิด
มึงคิด
เกือบก่อนเกือบก่อน
อืม เกือบเอากินเหล้าก็เด้อหนูจ๋าเอ้ย
ยังไม่บอกกินเหล้ากินหยัง
อืม โอ้ตำเอาตรงสปอร์ตอะไรบักฮาน ดูเดีย ป้าดูตัว
เจ้าอยากไปอยู่นำหรืออยากไปแนวไหนอยู่นี่
อยากไปอยู่น้ำ
อยากไปเห็นผู้สาว
ผู้สาวเนี่ยกกขาที่จันพานเนี่ยกูอยากยัดเขาหูต่ำ ต่ำ <laughs>
โอ้ยบอกไปเนาะ
เออก็ว่าไปละ
บ่ชอบแต่อีหง่างนั่น
เออ อีหงางเนี่ยข้อขาดเอาตั้งน้ำพอน้ำแม่มา
อืมอีหง่าง
ให้มึงคิด น้ำพอน้ำแม่มาคิดเบิ่ง
คมข้อไปห้องมันสิตายตัวเองก็ไม่เอา
อืม <laughs> ให้มึงคิดเอารถ เออ
เดี๋ยวกูเองกูเอง
โอ้ก็นี่เอาเดี๋ยวกูไปหาบักตั้มจักมือ
คมข้อไปตีขิงบ่ได้
แล้วงานก่อน
เอาเร็วบ่เร็ว
ตั้มหำตรงนี่
เออสิไปอยู่ในเขา
กูอยากไปหาหลานอยู่ นะ
สมาชิกคนใหม่
จ้าสมาชิกคนใหม่
ป๋าพ้นยังอ่ะ
ในการแฟนเก่า เท่าเคยมีมาแล้ว ขอดื่มน้ำจากแก้วกับพ่อ
ใช้ใช้ยายังใช้ยายัง
อายพลคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ไอ้พลคนจนผู้ยิ่งใหญ่
เออนายพลคนจนผู้ยิ่งใหญ่
อือหือ
อืม
พวกเขาวงที่มันนี่
หมดแล้ว
มันหมด
เมื่อตัว เมื่อตัว
ตั้ม เออใช่ยืมเงินยักพันในตั้ม
เออ
ไปแล้วมึงเล่นในโลกแม่เลย
อืม
ตั้มหำตรง
เออ
เออเอาอีหลีตัวคู่
สิไปนะเขา
ไปน้ำ บักออดหนึ่งแล้วบักหัวแดงๆบักคาเจนมันเลยมิแต่พี่น้องคุณล่ะ อืม
เออ
บักตั้มหำตรง เอาบักออด คุ้มข่อยไปดูอยู่หรอกหมูแต่ว่าข่อยมัน คิดอยู่ เออ
เอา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 
มัน เอาหยัง
เอาแบบไหน
เอาแบบไหนมันจะเอาแบบไหนก็
ลาลาพี่น้องซะเอาซ้ำนี่ละ
จ้า
แนะนำตัวก่อน
แนะนำนายพล ผมนายพลคนจนผู้ยิ่งใหญ่ อืมไปกับหลานชายนี่เอาให้คิด
สมาชิกคนใหม่
สมาชิกคนใหม่
ของของไผ
เออ ของของหยังของ
เฮียตั้ม
เนี่ยตั้ม
หำตรง
เออตั้มหำตรง
ครับ
โอ้ดูเดียดเอามึงไปไทยมันเบิ่งก่อนเด้อกูจะบอกไอ้ว่าไทยเบิ่ง
อ่าอ่าอ่า
ให้มันมากกูจะไปอยู่
ครับผม
บักน้อม ลูกชายยังบอกกูไปยังตั้มหำตรง
ใส่ใส่ลูกใส่
พระยม
นี่ลูกใส่ลูกใส่
พระยมสาทน
ฮะ
พระยมสาทน บนพระโสภาเด้อ
พยมสาชน
พระยมพระโสภา
สายชน เอา
อืม
สวัสดีพี่ดอกกลับล่ะ
สวัสดีพี่น้อง ผมกราบลาก็เด้อนายตั้มหำตรง
ครับ
มื้อนี้ป๋าสิไปออกสาย อืม
ครับกราบสวัสดีครับฝากติดตามนะครับ
มื้อนี้สวัสดีครับ